มงคลของลูกทุกคนที่ได้มาเสริม เรียกว่าถวายพานครูให้กับครูองค์ใน ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม หรือว่ากี่ครั้งก็ตาม ขอให้มีหัวใจที่ทุ่มเท แล้วก็เสียสละ แล้วก็ให้กับพระองค์ที่อยู่กับเรา ที่ท่านเป็น เรียกว่าเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเราตลอดมาตั้งแต่เล็กจนโต จนเมื่อเราได้เข้าใจ เมื่อเรามีวุฒิภาวะ เมื่อเราโตขึ้น และเราได้เข้าใจว่าท่านอยู่กับเรา เราได้สัมผัสได้ในการที่สัมผัสกับท่าน ในการที่มีอาการต่างๆ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตวิญญาณ หรือว่ามีอาการที่เราสัมผัสได้ มีอาการสั่น หรือภาษาเทพที่ออกมา วาระที่ท่านให้เราได้รับรู้เนี่ย พอเราได้รับรู้แล้ว เมื่อเรามีความศรัทธาต่อพระองค์ เรามีความตั้งใจที่เราจะบูชาครู เราถวายพานครูเนี่ย เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเปิ้ล เราบูชาครูด้วยใจไหม ด้วยความตั้งมั่น น้องถวายพานครูเพื่ออะไร ครั้งนี้ครั้งที่สาม
เพื่อความเชื่อมั่นความรักความศรัทธาค่ะ
ความรักความศรัทธาความเชื่อมั่น ต่อครูองค์ในและต่อพระมารดาต่ออาจารย์แม่ใช่ไหมนา
ศรัทธาความรักที่ครูบาอาจารย์อาจารย์สอนครูบาวิชา เอ่อการฟังพระบท
ก็คือเคารพในครูบาอาจารย์ทั้งที่ให้วิชาความรู้แล้วก็ครูองค์ในของเราใช่ไหมเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจเราใช่ไหมเวลาที่เรากลับบ้านแล้วเรามองหน้าหิ้งแล้วเวลาเรานั่งสมาธิเรามีพานครูเนี่ยเรานึกถึงไหมว่าเราต้องทำความดีใช่ไหมใช่ไหมลูกเท่ากับเป็นเครื่องเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำความดีเป็นเครื่องเตือนใจเราแต่ไม่ใช่ว่าพอมาบูชาแล้วพานครูนี่จะทำให้เรารวยได้ไหมไม่ใช่นะอย่าคิดอย่าคิดแบบนั้นแต่ถามว่าทุกคนนะมีมีความสุขมีความสำเร็จมีความร่ำรวยได้ไหมได้จากการที่เราถวายบูชาการทำความดีได้ไงผลแห่งกรรมดีนั้นอาจจะปรากฏเข้าใจไหมลูกแต่ถ้าเกิดเราไหว้ขออย่างเดียวแล้วเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจว่าเรามาเป็นลูกศิษย์พระมารดาที่นี่พระมารดาสอนอะไรให้เราปฏิบัติใช่ไหมให้เราอยู่ในศีลห้าใช่ไหมก็คือมีทานศีลภาวนาใช่ปะถ้าเราทำได้บุญกุศลเราก็มีมากพอวิบากกรรมเราก็หมดเร็วใช่ปะชีวิตเราก็จะเจริญขึ้นนี่ไงนี่คือเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์แล้วก็เราจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นนั่นเองเข้าใจแล้วนะสาธุสาธุสาธุลูก